สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 9 นะครับ ท่านเป็นคนที่มีทักษะมีวาทศิลป์ในการพูดเป็นอย่างมาก ท่านเป็นคนที่สามารถพูดจาสนุกสนาน เป็นที่ชื่นชม เป็นที่ชื่นชอบแก่ผู้คนรอบข้างได้ และท่านมีเซนส์พิเศษ มีลางสังหรณ์ ที่แม่นยำ และสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างดี ในการทำงานของท่าน ท่านเป็นคนที่ทำงานทุ่มเทเป็นอย่างมาก ทำให้ท่านประสบผลความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม ท่านเป็นคนชอบสนุกรักการร้องรำทำเพลง ชอบศิลปะความบันเทิง แต่บางครั้งก็ชอบอยู่เงียบๆสันโดษ คาดเดาอารมณ์ท่านได้ยากมาก ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลืออยู่บ่อยครั้ง และท่านก็เต็มใจช่วยมาตลอด หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ